ต้องออกไปนะ แค่ขุดขึ้นไปนะ ขอทานนั้นน่ะอ้างว่าพวกเขาน่ะมีศรัทธานะ และพระคุณของนักบุญน่ะจะรับการปกป้องนะเมื่อที่นี่นะ เรื่องโกหกทั้งหมดน่ะ พวกเขาน่ะยังลอบโจมตีคนของฉัน พวกมันน่ะกินเธอ พวกมันน่ะไม่สมควรถูกเรียกว่าคนเลยด้วยซ้ำ พวกเราน่ะต้องทำสงครามนะ และต้องปกป้องตัวเองด้วย แต่ว่าพวกเราน่ะมีมากนักนะ ฉันน่ะสิ้นหวังแล้วนะ ฉันน่ะอยากกินพวกแกทุกคนเลย อยากกิน อยากกิน ผู้บริสุทธิ์ พ่อบอกว่าโลกภายนอกน่ะชั่วร้าย แม่บอกว่าคนบริสุทธิ์น่ะไม่ควรเกิดมานะ คนโกหกก็คือคนโกหกนะ และฉันน่ะไม่เชื่อพวกเขาต่อไปนะพ่อแม่ของฉันน่ะเป็นคนโกหก และฉันน่ะจะต้องกินเขา มาดูกันว่าลูกของฉันน่ะจะน่ารักขนาดไหนกันนะ ฉันน่ะอยากกินลูกของฉันมากเลยนะ ฉันน่ะต้องกินเขานะ และนักบุญน่ะจะต้องอยู่เคียงข้างฉัน จดหมายฉบับที่สามนะครับ คำขอสุดท้าย ผู้บริสุทธิ์จากภายนอกน่ะเข้าใจอะไรนะนั่นเขียนเหรอ ฉันมาที่นี่น่ะเพื่อดูแลลูกสาวของฉันนะ เธอชื่อว่าโคโคน่าเธอน่ะเป็นเด็กใจดีมากเลยและฉลาด เธอน่ะไม่กล้ากินพ่อและแม่ของเธอ และเธอน่ะเป็นคนใจดีมาก และไร้เดียงสา เธอน่ะเป็นคนที่บริสุทธิ์เป็นคนเดียวนะ ที่สามารถมีเพื่อนดีได้อะแต่ว่ามันสายเกินไปนะ ที่เธอจะมีเพื่อนที่ดีน่ะ เธอน่ะจะเป็นผู้บริสุทธิ์คนสุดท้ายที่นี่น่ะ เธอน่ะออกไปได้นะ ฉันน่ะเชื่ออย่างนั้นนะ และผู้บริสุทธิ์จากภายนอกน่ะโปรดรับเธอไปดูแลด้วยเถอะนะ ขอร้องล่ะ